สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอ่านนิยายกับป้าศิริค่ะ หมอยาเจ้าเสน่ห์ตอนที่ 693 การรักษาตอนที่ 7
เหยาจวินเบิกตาทั้งสองกว้าง สายตาอันคมกล้าอย่างที่สุดจับอยู่บนร่างเหยาหลิน เจ้าลูกชายตัวดีของข้าแอบก่อเรื่องราวมากมายลับหลังข้าตลอดหลายปีมานี้ หากไม่ใช่เพราะข้าเจ็บป่วย อาการสาหัสจนปากไม่อาจเอื้อนเอ่ยวาจาได้ ทั้งยังจวนเจียนจะไร้การตอบสนอง เกรงว่าเขาก็คงไม่เล่าเรื่องราวออกมาให้ข้าฟังมากมายถึงเพียงนี้หรอก ดวงตาของเขาฉายแววทุกข์โทมนัสแล้วเอ่ยอย่างคิดแค้นว่า ลูกสามที่ข้าภาคภูมิใจที่สุดที่จริงแล้วก็ถูกเขาสังหาร เพื่อป้องกันมิให้มีคนมาช่วงชิงตำแหน่งท่านประมุขของเขา ถึงกับสังหารพี่น้องได้ลงคอ หากไม่ใช่เพราะเจ้าใหญ่อ่อนแอขี้ขลาด ภรรยาของเจ้าใหญ่ก็ไม่ได้ความ เขาก็ไม่มีทางปล่อยเจ้าใหญ่ไปแน่นอน แต่เจ้าใหญ่มีบุตรสาวที่ประเสริฐอยู่คนหนึ่ง จนกระทั่งหลังจากที่ข้ามอบอำนาจสิทธิ์ขาดของประมุขให้แก่ชิงเอ๋อแล้วก็ไปตามสังหารนางอีก เกรงว่าถ้าหากชิงเอ๋อไม่ใช่อิสตรีก็คงไม่มีทางมีชีวิตรอดมาได้นานปีถึงเพียงนี้หรอก ก็เพราะว่านางเป็นอิสตรี เหยาหลินจึงคิดว่าไม่มีอันตรายแม้แต่น้อยถึงได้ไว้ชีวิตนาง ผู้คนที่รายล้อมรอบหัวเตียงของท่านประมุขต่างก็ตกตะลึงกับวาจาเหล่านี้ ราวกับอัศนีบาทฟาดลงมากลางท้องฟ้าสีคราม เหยาหลินที่พวกเขาสนับสนุนมาตลอดถึงกับทำเรื่องอุกอาจพรรค์นี้ออกมาได้เชียวหรือ ถ้าหากนายท่านสามยังมีชีวิตอยู่ พวกเขาก็ย่อมไม่มีทางสนับสนุนเขาแน่นอน และเป็นเพราะนายท่านสามตายไป นายท่านใหญ่ก็อ่อนแอคลี่คลาด แล้วก็ไม่อยากให้ตระกูลเหยาตกอยู่ในมือคนนอก พวกเขาจึงคิดจะสนับสนุนนายท่านรองให้นั่งที่ตำแหน่งนั้น ใครจะไปคิดว่ามือของเขาจะอาบย้อมด้วยโลหิตของพี่น้อง หากรู้เช่นนี้ก่อนก็จะสนับสนุนเหยาอวิ๋นชิง พวกเขาย่อมไม่มีทางเลือกคนที่สังหารพี่น้องร่วมท้องของตัวเอง แล้วตอนนี้ยังคิดจะสังหารหลานสาวอีกด้วย ตระกูลเหยาไปอยู่ในมือของคนพรรค์นี้แล้ว จะเดินต่อไปได้อย่างยาวนานจริงๆนะหรือ เหยาอวิ๋นชิงเงียบงันไป นางเคยได้ยินท่านพ่อเอ่ยถึงว่านางมีท่านอาเล็กคนหนึ่ง ท่านอาเล็กผู้นั้นพรสวรรค์ล้ำเลิศ คุณสมบัติโดดเด่น ได้รับความรักจากท่านปู่เป็นอย่างมาก แต่ใครจะไปรู้ว่าในปีที่อายุ 18 นั้น เพราะการตายด้วยอุบัติเหตุจึงยังมิได้แต่งภรรยา ทั้งยังไม่เคยมีทายาทก็กลายเป็นความเจ็บปวดรวดร้าวและความโศกเศร้าที่ใหญ่หลวงที่สุดของท่านปู่ แต่ที่ทำให้ท่านปู่เจ็บปวดใจยิ่งกว่าก็คือ ที่แท้แล้วผู้ที่สังหารบุตรชายคนเล็กของเขาคือบุตรชายคนรอง โดยทั่วไปแล้วการสังหารพี่น้องก็มีเพียงแต่พี่น้องร่วมบิดาแต่ต่างมารดากันเท่านั้นจึงจะเกิดขึ้นได้ แต่พวกเขาสามคนเป็นพี่น้องร่วมครรภ์มารดาเดียวกันแท้ๆ นี่ทำให้ท่านปู่เจ็บปวดใจมากมายเพียงใด ท่านพ่อ ข้าสำนึกผิดจริงๆแล้ว ท่านอภัยให้ข้าด้วยเถิดนะขอรับ เหยาหลินสีหน้าซีดขาวพลางโขกศีรษะอย่างแรง หน้าผากของเขาค้ำเขียวอย่างรวดเร็ว โลหิตรินไหลลงมาจากหน้าผาก แต่เขาก็ไม่ได้หยุดยั้ง เหยาจวินหลับตาลงอีกครั้ง แล้วเอ่ยอย่างใจร้ายว่า เหยาหลินสังหารพี่น้องร่วมท้องของตนเอง ไม่คู่ควรเป็นคนตระกูลเหยา ให้ลบชื่อเขาออกจากห้องสาแหลกตระกูลแล้วสับร่างจนตาย วาจาประโยคนี้เหมือนกับถอนเอาเรี่ยวแรงทั้งหมดของเขาไป ทั้งร่างทรุดฮวบลงมา หากเขาเกะกะระรานแบบทั่วๆไปก็แล้วไปเถอะ แต่เขาย่อมไม่มีทางอนุญาตให้ลูกหลานตระกูลเหยาเข่นฆ่ากันเอง ในเมื่อเขาทำร้ายพี่น้องร่วมท้องของตัวเองก็ต้องไปขอขมาเขาในยมโลก ท่านพ่อ สับร่างจนตายสี่คำนั้นกระทบจิตใจของเขาอย่างหนักหน่วง เหยาหลินตะโกนเสียงดังลั่นปราณหัวใจแหลกสลายขึ้นมา ท่านพ่อ ข้าไม่อยากตาย ข้าไม่อยากตายจริงๆ ขอร้องท่านปลดปล่อยข้าไปเถอะขอรับ ข้าสำนึกผิดแล้ว ข้าจะเผากระดาษให้น้องสาม ข้าจะไปหาเขาทุกวันเชงเม้งเลย ข้าสัญญาว่าจะไม่ทำเรื่องเช่นเมื่อก่อนอีกแล้ว ท่านพ่อ ท่านให้อภัยข้าเถิดนะขอรับ เหยาจวินร่างกายสั่นเทิมคราหนึ่ง แต่สุดท้ายก็ยังนิ่งเฉยไม่ใส่ใจ มิใช่ว่าตนไม่เคยให้โอกาสเขามาก่อนทว่าตั้งแต่ไหนแต่ไรเขาก็ไม่เคยแยแสเลย ตอนนี้ยังมาก่อเรื่องราวใหญ่โตเช่นนี้อีก ถ้าหากเขาปล่อยไปโดยง่ายก็ไม่รู้ว่าจะมีผู้บริสุทธิ์อีกมากมายเพียงใดที่ต้องสังเวยชีวิตภายใต้เงื้อมมือของบุรุษผู้นี้ จบตอนที่ 693 ตอนที่ 694 การรักษาตอนที่ 8 เมื่อเห็นว่าเขาไม่มีปฏิกิริยาตอบสนอง เหยาหลิงก็สะพกด่าเสียงดังอย่างอดไม่ได้ ท่านมันตาแก่หนังเหนียวไม่รู้จักตาย เพราะเหตุใดถึงต้องมีชีวิตอยู่ต่อไปด้วย ทำไมท่านไม่ตายตายไปเสียที ใครใช้ให้ท่านให้ความสำคัญแต่กับน้องสาม ตอนนี้ก็ยังมาเข้าข้างเขาอีก จะสังหารลูกในไส้เพราะคนที่ตายไปแล้ว แต่ว่าหลังจากไม่มีน้องสามแล้ว ในสายตาท่านก็มีแต่เหยาอวินชิง เพราะเหตุใดท่านจึงไม่ยอมยกอำนาจสิทธิ์ขาดเหล่านั้นให้กับข้าเล่า นางก็เป็นเพียงอิสตรีคนหนึ่งเท่านั้น จะมาเปรียบกับข้าได้อย่างไรกัน ถ้าหากวันนี้ท่านกล้าสังหารข้า ข้าก็จะสาปแช่งท่าน สาปแช่งให้ท่านไม่ได้ตายดีไร้ลูกหลานสืบสกุล เขาตะโกนอย่างหัวใจแทบแหลกสลาย น้ำเสียงแหบพร่าราวกับเสียงของปีศาจที่ก้องกังวานอยู่เนิ่นนานในโสตประสาทของทุกคน จนกระทั่งถูกลากตัวออกไป เสียงสาปแช่งนั้นจึงห่างไกลออกไปเรื่อยๆ จนหายลับไปในที่สุด เหยาจวินเบิกตาทั้งสองกว้าง ในยามนี้คล้ายว่าเขาแก่ชราลงไปอีกหลายสิบปี หว่างคิ้วฉายแววอ่อนแอออกมา ดูท่าทางข้าคงจะแก่ชราจริงๆเสียแล้ว หากไม่ใช่เพราะเขาแก่ชราแล้ว เหยาหลินจะทำเรื่องพรรค์นี้ออกมาใต้จมูกของเขาได้อย่างไรกัน ท่านปู่เจ้าคะ เหยาอวินจิมเม้มปากเล็กน้อย บนใบหน้างามพิสุทธิ์เปล่งประกายอ่อนจาง ข้าขอแนะนำท่านสักหน่อย ท่านนี้คือสหายของข้ามู่หลู่เย่ นางคือผู้หลอมยาวิเศษระดับสวรรค์ขั้นต่ำช่วยชีวิตท่าน อ้อ สายตาของเหยาจวินกวาดมองมาทางมู่หลู่เย่ แววตาพลันเปล่งประกายวูบหนึ่ง พร้อมกับยิ้มน้อยๆขึ้นมา ระดับสวรรค์ขั้นต่ำ วัยเยาว์เช่นนี้ แม่นางช่างมีพรสวรรค์เป็นเลิศจริงๆ ไม่ทราบว่าอาจารย์ที่ชี้แนะคือผู้ใดหรือ อาจารย์ของนางจะต้องเป็นปรมาจารย์ยาวิเศษผู้หนึ่งแน่นอน จึงสามารถสอนลูกศิษย์เช่นนี้ออกมาได้ มู่หลู่เย่ยิ้มจางๆคราหนึ่ง อาจารย์ไม่ชอบให้ข้าเอ่ยนามของเขา ที่แท้ก็เป็นเช่นนี้นี่เอง เหยาจวินแย้มยิ้ม ไม่ได้เกิดความไม่พอใจเพราะคำตอบของมู่หลู่เย่ เขาก็รู้ว่ามีผู้แข็งแกร่งบางคนชอบอยู่อย่างสันโดษกลางป่าเขา ไม่ให้คนภายนอกรู้จัก คาดว่าแม่นางท่านนี้ก็คงถูกผู้แข็งแกร่งเช่นนี้รับเป็นศิษย์ แต่การมีลูกศิษย์เช่นนี้ได้ คาดว่าอาจารย์ของนางคงจะเป็นหมอยาระดับสวรรค์ขั้นสุดยอด ไม่ทราบว่าแม่นางจะรั้งอยู่ที่บ้านตระกูลเหยาสักหลายวันได้หรือไม่ เหยาจวินเอ่ยขึ้นพร้อมรอยยิ้มน้อยๆ น้ำเสียงเกรงอกเกรงใจอย่างที่สุด แต่ก็ไม่ได้แฝงเจตนาเอาใจ ได้พบกับผู้มีพรสวรรค์ในการหลอมยาวิเศษวัยเยาว์เช่นนี้ ก็ต้องต้อนรับขับสู้ให้ดีๆอยู่แล้ว ไม่ต้องหรอก ข้ายังต้องไปเข้าร่วมงานชุมนุมหมอเทวดาอีก ดังนั้นตอนนี้ก็ต้องออกเดินทางแล้ว แต่ว่า ดวงตาของมู่หลู่เย่ทอประกายวูบหนึ่ง ร่างกายของท่านไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใด ยาวิเศษระดับสวรรค์ขั้นต่ำเม็ดเดียวก็สามารถรักษาได้แล้ว ในสมาคมโอสถก็คงจะมีหมอยาระดับสวรรค์ขั้นต่ำ เพียงแต่ว่าเพราะเหตุใดพวกเขาจึงบอกว่าท่านไร้หนทางรักษาแล้วเล่า วาจาไม่ต้องเอ่ยมากเกินจำเป็น มู่หลู่เว่เชื่อว่าด้วยเชาวปัญญาของเหยาจวิน เขาต้องรู้ว่านางหมายความว่าอย่างไร แน่นอนว่าเหยาจวินเงียบงันไปมิได้เอ่ยวาจาแต่อย่างใด พี่ใหญ่ อวินชิง ก่อนจะไปที่งานชุมนุมหมอเทวดา ข้าอยากส่งพวกท่านไปยังสถานที่แห่งหนึ่งก่อน ท่านพ่อ ท่านแม่ ล้วนรอพวกท่านอยู่ที่นั่น พอออกมาจากที่นั่นแล้ว พลังยุทธของพวกท่านจะพุ่งทะยานขึ้นอย่างรวดเร็ว มู่หลู่เย่ยกมุมปากยิ้มขึ้นมา บางทีอาจเป็นเพราะเรื่องราวที่เกิดขึ้นในช่วงหลายวันนี้ ไปกระตุ้นเสี่ยวเฟิงเข้า หลังจากที่ได้ยินวาจานี้แล้ว ในตาเย็นชาของเขาก็พลันเปล่งประกายวาบ ดี เยาอวินจิงไม่ได้เอ่ยวาจาใดๆ ไม่มีอะไรต้องโต้แย้ง นางก็ต้องการยกระดับพลังยุทธเช่นกัน ในโลกที่ผู้แข็งแกร่งเป็นใหญ่นี้ หากไม่มีพลังยุทธแล้วจะขยับตัวไปไหนก็คงยาก ชิงเอ๋อ เจ้าจะจากไปอย่างรวดเร็วถึงเพียงนี้เชียวหรือ เยาจวินสะดุ้งน้อยๆ คราหนึ่ง แล้วเอ่ยปากถามขึ้นอย่างตัดใจไม่ได้อยู่บ้าง เยาอวินชิงหันหน้าไปมองชายชราแล้วเอ่ยขึ้นพร้อมกับยิ้มล่า ท่านปู่วางใจเถิด ข้าไปไม่นานก็กลับมาแล้ว จบตอนที่ 694 ตอนที่ 695 การรักษาตอนที่ 9 สายลมฤดูใบไม้ร่วงผัดไป ใบเฟิร์นปลิวไหวตามสายลม บนภูเขาสูงแห่งหนึ่งมีเงาร่างสองสายเคลื่อนผ่าน ชายหนุ่มอาภรณ์สีม่วงหนึ่งในนั้นบินโฉบไป ใบหน้าหล่อเหลางดงามเปี่ยมเสน่ห์ร้ายกาจราวกับสามารถทำให้สรรพสิ่งทั้งใต้หล้าสิ้นไร้สีสันในทันใด มือของเขาโอบรัดเอวคอดกิ่วของหญิงสาวแน่น มุมปากคลี่ยิ้มงดงามสมบูรณ์แบบทว่าชายหนุ่มผู้นี้หล่อเหลางดงามถึงเพียงนี้ แต่หญิงสาวข้างกายกลับไม่ได้ด้อยไปกว่ากันเลยแม้แต่น้อย คนทั้งสองราวกับคู่รักสวรรค์สร้างคู่หนึ่งที่ทำให้คนรอบข้างอิจฉา อูเฉิน อีกประเดี๋ยวก็จะถึงสถานที่จัดงานชุมนุมหมอเทวดาแล้ว คนของหอโอสถต่างก็ไปคอยท่าอยู่ที่นั่นแล้ว บางทีอาจได้พบคนของสำนักหมอเทวดาที่นั่น เพราะฉะนั้นท่านต้องเข้าไปในตำราโอสถก่อน เย่อู่เฉินขมวดคิ้ว แล้วเจ้าล่ะ ท่านอย่าลืมสิว่าคราวก่อนที่ประมือกัน พลังยุทธของข้าอยู่ในขั้นโลกศักดิ์สิทธิ์ระดับก่อกำเนิด มู่หลู่เย่คลี่รอยยิ้มจางๆ ดังนั้นขอเพียงแค่ข้าไม่เปิดเผยพลังยุทธของโลกศักดิ์สิทธิ์ชั้นดิน สำนักหมอเทวดาก็ไม่มีทางลงมือกับข้าได้ แม้ว่าตอนนี้ชิงอี้จะเป็นโลกศักดิ์สิทธิ์ชั้นวิญญาณผู้หนึ่ง อูเฉินก็มีพลังยุทธแกร่งกล้าเช่นกัน แต่ภายในสำนักหมอเทวดาย่อมไม่มีทางมีชั้นวิญญาณแค่สองคนเช่นนั้นแน่นอน ด้วยเหตุนี้จึงต้องปลอดภัยไว้ก่อน มือใหญ่โอบศีรษะมู่หลู่เย่เอาไว้ เย่อู่เฉินจุมพิตบนริมฝีปากบางยวนใจคนนั้น ราวกับจะลิ้มรสชาติอันหอมหวานงดงามนี้เป็นครั้งสุดท้าย หลังจากนั้นเขาจึงปล่อยอีกฝ่าย แล้วเอ่ยอย่างดุร้ายว่า ไม่อนุญาตให้ไปเด็ดดอกไม้ใบหญ้าข้างนอกมาให้ข้าเด็ดขาดนะ ถ้าหากเจ้ามีอันตรายข้าจะออกมาช่วยเหลือเจ้า พอเอ่ยวาจานี้จบเขาก็มองมู่หลู่เย่อีกปราดหนึ่งเป็นครั้งสุดท้าย ร่างกระพริบวาบคราหนึ่งแล้วก็เข้าไปในตำราโอสถ นิ้วมือเรียวยาวไร้ผ่านริมฝีปากบาง มู่หลู่เย่เคล้นหัวเราะ เจ้าคนผู้นั้นยังคงคิดใจน้อยถึงเพียงนี้ แต่นางก็ชอบเห็นท่าทียามหึงหวงของชายหนุ่มผู้นี้ ณงานชุมนุมหมอเทวดาที่จัดขึ้นภายในสำนักหมอเทวดา มีเพียงผู้ที่มีเทียบเชิญเท่านั้นจึงจะสามารถเข้าร่วมได้ กลางสำนักหมอเทวดาที่ใหญ่โตโออาราวกับเมืองเล็กๆเมืองหนึ่ง พรั่งพร้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ พอมู่หรูเย่เหยียบย่างเข้ามาในประตูก็มีคนนำทางนางไปยังที่พัก ทันใดนั้นเองนางพลันหยุดฝีเท้าลง สายตาจับอยู่บนเงาร่างอันคุ้นเคยสายนั้น ชายหนุ่มมีผมสีแดงดุจกองเพลิง งดงามทรงเสน่ห์และดูแปลกตา ในตาทั้งสองเต็มไปด้วยประกายสีแดงดุจโลหิต แต่ใบหน้าหล่อเหลางดงามดุจปีศาจกลับเต็มไปด้วยความเย็นเยียบ คล้ายกับรู้สึกได้ถึงสายตาจับจ้องนั้น เขาเบนสายตาไปมอง สายตาทั้งสองสอดประสานกัน ในตาสีแดงคู่นั้นทอประกายแปลกประหลาดสายหนึ่งออกมา เขาอ้าปากค้างคำพูดมาถึงริมฝีปากแล้ว แต่สุดท้ายก็ยังกลืนกลับลงไป เฟิ่งจิงเทียน มู่หลู่เย่สะดุ้งคราหนึ่งราวกับคิดไม่ถึงว่าจะพานพบกับบุรุษผู้นี้ที่นี่ได้ แต่ไม่รู้ว่าเพราะเหตุใดนางจึงรู้สึกว่าบนร่างของเฟิ่งจินเทียนให้ความรู้สึกแปลกประหลาดชนิดหนึ่ง คล้ายกับว่าคนตรงหน้าเป็นมารร้ายกระหายเลือดตนหนึ่ง บนร่างไม่มีกลิ่นอายของมนุษย์อีกต่อไปแล้ว ในขณะนี้ความขัดแย้งในอดีตถูกมู่หลู่เย่โยนทิ้งไปจากสมองโดยไม่รู้ตัว นางนึกถึงเรื่องราวที่เฟิ่งจินเทียนทำไปเพราะตนเหล่านั้น หัวใจก็เกิดความรู้สึกอันซับซ้อนชนิดหนึ่งขึ้นมา ศิษย์พี่ สาวน้อยผู้มีรอยยิ้มงดงามหวานล้ำผู้หนึ่งเดินมาข้างกายของเฟิ่งจินเทียน หลังจากนั้นก็มองตามสายตาของเขามาทางมู่หลู่เย่ที่อยู่ด้านหน้า ทันใดนั้นนางก็สะดุ้งคราหนึ่ง เป็นนางได้อย่างไรกันนี่ ลูกกระเดือกของเฟิ่งจินเทียนขยับคราหนึ่ง ในที่สุดก็ย่างเท้าเข้าไปหามู่หลู่เย่ ขณะนี้หัวใจของเขาเกิดความรู้สึกอันซับซ้อนชนิดหนึ่งขึ้นมา ไม่พบกันนาน หญิงสาวผู้นี้ชวนให้ผู้คนจิตใจสั่นคลอนยิ่งกว่าเดิมเสียอีก แต่ช่างน่าเสียดายที่นางไม่ได้เป็นของเขา ในตาหงกวาดผ่านคันที่นูนออกมาอย่างเห็นได้ชัดเจนของหญิงสาว หัวใจของเฟิ่งจินเทียนเจ็บแปลบคราหนึ่งโดยไม่รู้ตัว ถึงแม้จะรู้อยู่ก่อนแล้วว่าจะต้องมีวันนี้ แต่เมื่อได้เห็นฉากนี้แล้วก็ยังเจ็บปวดใจอยู่ดี ที่แท้ผ่านมาเนิ่นนานถึงเพียงนี้ เขาก็ยังไม่มีทางลืมเลือนหญิงสาวใจร้ายใจดำผู้นี้ได้เลย จบตอนที่ 695 ตอนที่ 696 การรักษาตอนที่ 10 เฟิ่งจินเทียนหยุดฝีเท้าลง สายตาจ้องมองหญิงสาวตรงหน้าแล้วเอ่ยขึ้นอย่างสับสนว่า เจ้า ช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้าง มู่หลู่เย่เหลือบสายตาขึ้น ความรู้สึกซับซ้อนในดวงตาของชายหนุ่มก็สะท้อนเข้าสู่สายตานาง นางถอนหายใจเบาๆเสียงหนึ่งโดยไม่รู้ตัว เฟิ่งจินเทียน เจ้าควรปล่อยวางได้แล้วนะ ปล่อยวางหรือ เฟิ่งจินเทียนหัวเราะขมขื่นเสียงหนึ่ง นี่มันพูดง่ายกว่าทำอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าตอนนี้เขาไม่มีสมบัติพัสถานอันใดอีกแล้ว ด้วยเหตุนี้ผู้ที่เปลี่ยนร่างเป็นมารเช่นเขา ก็ไม่คู่ควรกับหญิงสาวผู้นี้เอาเสียเลย เฟิ่งจินเทียน ข้าแต่งงานเป็นภรรยาของผู้อื่นแล้ว ทั้งยังตั้งท้องบุตรชายของเขาอีกด้วย ดังนั้นเจ้าก็ไม่ควรสิ้นเปลืองความรู้สึกกับข้าอีกต่อไปแล้ว มู่หลูเย่เลิกคิ้วคราหนึ่งพลางเอ่ยอย่างราบเรียบ เฟิ่งจินเทียนไม่ได้ตอบวาจาของนาง ในตาคู่นั้นจับจ้องหญิงสาวตรงหน้าอย่างลึกซึ้ง ราวกับอยากจะสลักเงาร่างของนางให้ตราตรึงฝังลึกในห้วงสมอง ศิษย์พี่ หญิงสาวอาภรณ์สีชมพูสาวเท้าเดินเข้าไปตรงหน้าเฟิ่งจินเทียน พลางคลี่รอยยิ้ม งดงามหวานล้ำจับใจคน นางหันหน้าไปมองมู่หลูเย่แล้วเอ่ยว่า เซียวหลูเย่ เจ้ายังจำข้าได้หรือไม่ สายตาของมู่หลูเย่จับอยู่บนร่างของอีกฝ่าย นางนิ่งคิดอยู่ชั่วครู่หนึ่ง แล้วเอ่ยว่า เซียวจิ้งหรือ ตั้งแต่หลังจากการตายของนายท่านสามตระกูลเซียว เซียวจิ้งก็หายตัวไป คิดไม่ถึงว่าจะมาอยู่ที่นี่ได้ ทั้งยังเรียกหาศิษย์พี่เฟิ่งจินเทียนอีกด้วยสำหรับหญิงสาวผู้นี้ มู่หลูเย่ไม่ได้มีความรู้สึกที่ดีอันใดด้วยเลยจริงๆ แล้วก็ไม่รู้ว่าเพราะเหตุใด แม้กระทั่งการสนทนากับนางก็ยังเกิดความรู้สึกอึดอัดอย่างยิ่งอย่างหนึ่ง ความรู้สึกอึดอัดนั้น แม้ยามอยู่ต่อหน้าจื้อเฟิง นางก็ยังไม่รู้สึกเช่นนี้เลย ด้วยเหตุนี้จึงสามารถสรุปได้ว่าตนไม่ได้เกิดความรู้สึกชนิดนี้ขึ้นเพราะตนไม่ชอบนาง คงจะเป็นด้วยสาเหตุอื่น เจ้ามีเรื่องอันใดหรือไม่ มู่หลูเย่ขมวดคิ้วมุ่น น้ำเสียงราบเรียบและเฉยชา เสี่ยวจิ้งสะดุ้งคราหนึ่ง ดูเหมือนว่าเจ้าจะไม่ชอบข้านะ มิผิด มู่หลู่เย่ยิ้มอย่างเฉยชาขึ้นมา แม้ว่าเจ้าจะสังหารบิดาผู้นั้นของเจ้าด้วยมือตนเอง แต่ข้าก็ยังไม่มีความรู้สึกที่ดีอันใดต่อเจ้าเลย แม้กระทั่งข้าเองก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเหตุใด เสี่ยวจิ้ง ยิ้มอย่างงดงามหวานล้ำขึ้นมา จะดีจะร้ายอย่างไรพวกเราต่างก็เป็นคนตระกูลเซียวด้วยกัน เจ้าเอ่ยวาจาเช่นนี้ก็ตัดรอนน้ำใจกันเกินไปแล้ว ในเมื่อได้พบกันที่นี่ก็ไม่สู้ไปดื่มกันให้หนำใจสักยกหนึ่งไม่ดีกว่าหรือ ศิษย์พี่ ท่านว่าใช่หรือไม่เล่า เฟิ่งจินเทียนขมวดคิ้วใบหลิว แววตาที่กวาดผ่านเสี่ยวจิ้นแฝงไว้ด้วยความอำมหิตกระหายเลือด ริมฝีปากแดงคลี่ยิ้ม เสี่ยวจิ้ง เจ้าคิดจะเล่นลูกไม้อันใด ถ้าหากเจ้าไม่อยู่อย่างสงบสงบ ข้าก็ไม่รังเกียจที่จะบอกอาจารย์ให้เขามารับเจ้ากลับไป ในดวงตากลมโตใสบริสุทธิ์ของเสี่ยวจิ้นแฝงแววน้อยใจ นางขบริมฝีปากแน่นแล้วเอ่ยว่าข้ารู้แล้วข้าจะไม่พูดอะไรมากอีกแล้วไม่ง่ายเลยกว่าข้าจะได้ออกมาสักครั้งหนึ่งท่านก็อย่าบอกท่านพ่อบุญธรรมเลยนะมิฉะนั้นต่อไปเขาก็คงจะไม่ให้ข้าออกมาอีก เฟิ่งจินเทียนมองนางเป็นเชิญเตือนปราดหนึ่งแล้วจึงค่อยเก็บสายตาของตนกลับมา ยามที่มองกลับไปทางมู่หลู่เย่ในตาหงก็ฉายแววแปลกประหลาดอีกครั้ง อันที่จริงข้ารู้อยู่แล้วว่าเจ้าจะต้องมาที่งานชุมนุมหมอเทวดาอย่างแน่นอนดังนั้นข้าก็เลยมา ใช่แล้ว ที่เขามาที่นี่ก็เพราะนางเท่านั้นหากไม่ใช่เช่นนี้แล้วเขาจะมาเข้าร่วมงานชุมนุมคราวนี้ไปทำไมกัน มู่หลู่เย่ถอนหายใจเบาๆคราหนึ่งแล้วเอ่ยขึ้นด้วยอารมณ์อันซับซ้อนว่าเฟิ่งจินเทียนช่วงนี้เจ้าเปลี่ยนแปลงไปมากมายนักคนที่เปลี่ยนเป็นมารต้องไม่กระหายเลือดมิฉะนั้นก็จะเดินเข้าสู่เส้นทางมารได้โดยง่ายการเป็นมารร้ายที่เอาแต่สังหารเท่านั้นแต่ร่างที่เปลี่ยนเป็นมารพรสวรรค์สูงส่งสามารถมีพัฒนาการมหาศาลได้ในระยะเวลาอันสั้นนอกจากนี้หลังจากที่เปลี่ยนเป็นมารโดยสมบูรณ์แล้วก็จะไม่รู้จักผู้ใดอีกต่อไปเฟิ่งจินเทียนข้าไม่อยากให้มีวันนั้นเลยและข้าก็ไม่อยากจะเป็นศัตรูกับเจ้าในท้ายที่สุด จบตอนที่696ตอนที่697การรักษาตอนที่11ในตาของเฟิ่งจินเทียนเปล่งประกายสีแดงวูบหนึ่งเขาเหลือบตาขึ้นในตาสีแดงก่ำดุจโลหิตจับจ้องหญิงสาวตรงหน้าเขม็งน้ำเสียงแน่วแน่อย่างยิ่ง ข้าไม่มีทางลืมเจ้าได้หรอกแล้วก็ไม่มีทางทำร้ายเจ้าไปตลอดกาล แววตาของชายหนุ่มแน่วแน่เช่นนั้นทำให้มู่หลู่เย่สะดุ้งคราหนึ่งในที่สุดก็เอ่ยขึ้นพร้อมรอยยิ้มจางๆว่า ได้แต่หวังว่าจะเป็นเช่นนั้นนะ สายลมอ่อนโชยผ่านบนภูเขาที่มีเมฆหมอกปกคลุมแขนเสื้อปลิวไสว หญิงสาวเหลือบสายตาขึ้นจ้องมองท้องฟ้าครามตรงหน้าน้ำเสียงเย็นเยียบราวกับเกล็ดน้ำแข็ง โยวหลัน นางก็จะมาที่สำนักหมอเทวดาด้วยใช่หรือไม่ โยวหลันคุกเข่าข้างหนึ่งลงกับพื้นแล้วเอ่ยอย่างเคารพนบน้อมว่าท่านประมุขน้อยเจ้าคะ จริงๆแล้วหญิงสาวที่ชื่อมู่หลู่เย่ผู้นั้นมาถึงสำนักหมอเทวดาแล้วเจ้าค่ะเพียงแต่ว่าเย่อู่เฉินไม่ได้อยู่ข้างกายนางนางรู้จักกับชายหนุ่มคนหนึ่งที่ชื่อเฟิ่งจินเทียนสายตาที่บุรุษผู้นั้นมองนางเหมือนจะไม่ปกติ หญิงสาวยกมุมปากยิ้มอย่างเย็นเยียบดุจน้ำแข็ง ในเมื่อนางมาแล้ว เช่นนั้นเขาก็ต้องอยู่ไม่ไกลหรอก โยหรันอย่าเพิ่งลงมือกับนางนะ ตอนนี้ข้ายังไม่สามารถเปิดเผยตัวเองมากเกินไปได้ เจ้าค่ะประมุขน้อย คล้ายกับว่าเยาหรันนึกถึงอะไรบางอย่างขึ้นมาจึงเอ่ยต่อไปว่า ประมุขน้อย ท่านเจ้าสำนักกลับมาแล้วเจ้าค่ะ ข้ารู้แล้ว หญิงสาวพยักหน้าอย่างเรียบเฉยมิได้แสดงสีหน้าอันใดออกมามากมาย นางเพียงแค่อาศัยร่างกายนี้เท่านั้น ย่อมไม่ได้มีความรู้สึกอันใดกับมารดาบังเกิดเกล้าของร่างนี้อยู่แล้ว นางต้องการเพียงแค่พรสวรรค์ของร่างนี้กับอิทธิพลอันแข็งแกร่งยิ่งใหญ่ เช่นนี้ของสำนักหมอเทวดาเท่านั้น ประมุขน้อยเจ้าคะ โยหรันลังเลอยู่ชั่วครู่และเอ่ยว่า คล้ายกับว่าท่านเจ้าสำนักกำลังต้อนรับแขกที่สูงส่งท่านหนึ่งอยู่ ข้าได้ยินเหมือนว่าแขกผู้นี้เป็นคนสำคัญของสำนักหมอเทวดา ทั้งยังเป็นบุตรชายของใต้เท้าท่านนั้นอีกด้วย เป็นเจ้านายที่แท้จริงของสำนักหมอเทวดา หากสามารถสร้างสัมพันธ์อันดีกับเขาได้ ก็ไม่แน่ว่าจะยิ่งมีประโยชน์ต่อตัวท่านเองนะเจ้าคะ หญิงสาวเงียบงันไป ผ่านไปเนิ่นนานจึงเชิดดวงหน้าเย็นเยียบดุจน้ำแข็งขึ้น น้ำเสียงเย็นเยียบจนคล้ายกับว่าสามารถทำให้โลหิตทั่วร่างของคนเยือกแข็งได้ ข้ารู้แล้ว เจ้าไปก่อนเถอะ อีกประเดี๋ยวข้าค่อยไปดูว่าคนผู้นั้นเป็นใคร กลางห้องโถงใหญ่อันหรูหรางดงาม หญิงสาวเพิ่งเหยียบย่างเข้าไปก็เห็นชายหนุ่มผู้นั่งอยู่บนที่นั่งประธาน ถึงแม้ว่าจะเคยเห็นชายหนุ่มที่หล่อเหลางดงามเช่นเย่อู่เฉินมาแล้ว หลังจากได้เห็นชายหนุ่มตรงหน้า ในตาก็ยังฉายแววตกตะลึงโดยไม่รู้ตัว หากบอกว่าเย่อู่เฉินนั้นสูงส่งเปี่ยมเสน่ห์ร้ายกาจ เป็นชายหนุ่มผู้ราวกับเทพอสูร แต่ชายหนุ่มตรงหน้าสามารถใช้คำว่างามล้ำเหนือธรรมดามาบรรยาย แต่ไหนแต่ไรนางก็ไม่เคยพบเคยเห็นว่าจะมีใครสักคนที่ไม่ปนเปื้อนมลทินของโลกเช่นนี้ บริสุทธิ์เยือกเย็นเสียจนราวกับเทพเซียนก็มิได้อยู่ในท่ามกลางมวลมนุษย์ เรือนผมสีเงินพริ้วไหวตามสายลมไล่ผ่านใบหน้าที่ขาวจัดจนแทบจะโปร่งแสง นิ้วมือเรียวยาวของชายหนุ่มจับถ้วยตรงหน้าเบาๆ แม้กระทั่งท่วงท่ายามจิบชาก็ยังงามล้ำสั่นคลอนจิตใจผู้คน เขากับเย่อู่เฉินเป็นคนสองประเภทที่แตกต่างกัน แต่ก็งดงามสมบูรณ์แบบเช่นเดียวกัน แต่ความตกตะลึงก็ลับหายไปอย่างรวดเร็ว หญิงสาวได้สติกลับคืนมาสำหรับนาง ผู้ชายที่โหดเหี้ยมเปรมเสน่ห์ร้ายกาจราวกับเทพอสูรเช่น เย่อู่เฉินเท่านั้นจึงจะสามารถดึงดูดนางได้ แต่คนตรงหน้ากับบริสุทธิ์เยือกเย็นราวกับเซียนทำให้คนเกิดความรู้สึกราวกับไม่ใช่ความจริงชนิดหนึ่ง ที่สำคัญยิ่งกว่าคือชายหนุ่มประเภทที่ราวกับเทพเซียนโดยทั่วไปแล้ว มือไม่อาจเปื้อนเลือดได้ ชายหนุ่มที่สะอาดสะอ้านเกินไปไม่ใช่แบบที่หัวใจของนางปรารถนา แต่ชายหนุ่มที่มีบุคลิกเช่นนี้ก็สามารถทำให้คนติดตราตรึงใจได้เช่นกัน ชายหนุ่มผู้ราวกับเทพเซียนเงยหน้าขึ้นเล็กน้อย สายตาเบนไปทางหญิงสาวที่ยืนอยู่เบื้องล่าง ในสายตาเต็มไปด้วยความเย็นเยือกมิได้มีความอ่อนโยนเช่นยามที่เผชิญหน้ากับมู่หลูเย่อีกต่อไป เฟิงเอ๋อ เจ้ากลับมาแล้วหรือ หญิงวัยกลางคนที่นั่งอยู่ถัดจากชายหนุ่มพลันยืดกายขึ้นแล้วเอ่ยแนะนำพร้อมกับรอยยิ้มน้อยๆ ข้าขอแนะนำกับเจ้าสักหน่อย ท่านนี้คือมู่หลงชิงชู คุณชายมู่หลง จบตอนที่ 697 ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม และติดตามชมตอนต่อไปในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ